ก็นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมโตโรยดีโจโจวันนี้เราจะมาทำข้าวต้ม นี่มีข้าวต้มกุ้งกับหมูนะฮะ อันนี้ผมชอบกินมากก็เลย มาแจกสูตรนะฮะ นี่เราจะตำคลุกกับนี่ รากผักชีแล้วก็ พริกไทยเม็ดแล้วก็กระเทียมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเปลือกกระเทียมก่อนนะครับ ตำให้เข้ากันกันนะ ตำให้เข้ากันนะครับ
ไม่ออกเลย
หอม นี่ครับนี่ผมได้ทำการตำแล้วนะเราจะผัดกับกุ้งแล้วก็หมูนะฮะ โอ้เย่ ใส่กุ้งกับหมูไปด้วยนะฮะ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ โอ้ยายมา หมูด้วยนะครับนี่ ผัดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็พักนะฮะ ผมจะตักมาพัก บีหมูหน่อย หอมมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับ
อ่ะพอละ
เป็นอย่างนี้นะ ต้องเอาน้ำใส่ 1 2 3
ค่อยๆ
แล้วก็จะทำเป็นน้ำซุปนะฮะ โอ้เยี่ยมไปเลย หอมใช้ได้เลย ผมได้ทำการชิมหมูแล้วนะฮะ อร่อยกลมกล่อม คนก็ได้นะฮะ นี่ครับผมทำการปรุงนะใช้คนอครึ่งก้อนนะฮะใส่ลงไปเลย ก็ให้มันละลายนะฮะ คนให้มันละลายรสชาติจะได้กลมกล่อม ผมได้ทำการตักข้าวแล้วครับนี่ น้ำซุปก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ราดลงไปเลย
ดูมัน พี่ชายบอกให้ลุก เห็นไหมเนี่ยพ่อทำอะไร ยัง ไม่ลุก นอนขวางแม่งเลย มันเป็นยังไง พี่ชาย
โอ้น่ากินมากนะครับท่านผู้ชม
มันก็กวาดลงขยะไปเลย
ครับเราไปกินตรงนู้นกันดีกว่า
ชาวบ้านเนี่ยที่เขาสนใจเรื่องนี้
นี่ครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ
ผมจะ
สื่อเนี่ย
ตกแต่งด้วยนี่
จะจับว่าครูปรีชาเป็นจำเลยครูปรีชาเป็นจำเลยครูปรีชาเป็นจำเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเนี่ยเป็นโจทก์
ต้นหอม และก็กระเทียมเจียว
เป็นผู้เสียหาย แผงลอตเตอรี่หล่นหายและฟ้องลุงจรูญข้อหายักยอกทรัพย์และเราตอนนี้ก็ยังเป็นจำเลยอยู่นะครับ
โอ้ สวยมากเลยครับท่านผู้ชม มาเรามาชิมกันขอนั่งก่อน
คือครูปรีชาเป็นโจทก์ก็ต้องอธิบายชัดว่าคือครูสู้คดี พอครูสู้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครูก็เลยเป็นโจทก์ลงไปด้วยกระบวนการอยู่แล้วนะครับครูปรีชาบอกว่าทุกวันนี้ยังสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติครับแต่ว่าหลังเลิกงานกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาดูแลธุรกิจร้านอาหารบ้านสวนครูปรีชานี่แหละตั้งใจเปิดขึ้นต้อนรับแฟนคลับเลยนะฮะ
ดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหน
ใครเป็นแฟนคลับครูปรีชาครูปรีชาเปิดร้านรอแล้วไปอุดหนุนด้วย แล้วครูปรีชาอ้อนครับบอกว่าอยากให้มาลองชิมฝีมือครูปรีชาหน่อยตั้งใจทำเพื่อชีวิตเหมือนกันส่วนงานประจำ
อร่อยก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
หรือว่างานร้องเพลงที่ติดต่อเข้ามาล่าสุดเนี่ย
กด Subscribe วันนี้
วันหนึ่งพอได้ทำแล้วครูปรีชา
บ๊ายบาย